เพื่อนเอ้ยในโลกนี้มีทั้งคนดีและคนชั่วโลกเป็นแดนอุบัติการของบุญและบาปโลกเป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรมจะต้องมีทั้งโช,โชคและเคราะห์ทั้งคนดีคนชั่วสับสนปนเปนกันไปตราบเท่าโลกนี้จะสูญสลายไปจากสุริยะจักรวาลแม้แต่บันไดสวรรค์ก็ยังมีขโมย ก็ยังมีคนชั่วอยู่ตรงนั้นบวชเหลืองๆอย่างนีเน้เหมือนกับเดินทางกำลังไต่เต้าขึ้นบันไดสวรรค์ไปไนิพพานแต่ก็ร่วงลงนรกไม่ใช่น้อยเพราะกิเลสตัณหายังไม่ถึงขั้นความเบาใจการประพฤติปฏิบัติจิตใจยังไม่ก้าวเข้าไปสู่อัศสาสัปปตาโอคทัปปตา ถ้ามาถึงทำตรงนี้ก็สบายใจตายลงวันนี้ก็สบายใจพระพุทธเจ้าท่านสอนให้นำพระหูชนทั้งหลายในเข้าถึงอัศสาสัปปตาแปลว่าถึงซึ่งความเบาใจในวัตสงสารเบาใจถึงขนาดว่าตายลงวันนี้ก็พร้อมที่จะ,ะเผชิญหน้ากับยมพบาลกับใครก็ได้ คนอย่างเรานี่มั่นใจแน่นอนว่าไม่ตกนรกไม่ลงไปสู่วินิบาตในพฤติก,กรรมที่กระทำมา